สวัสดี Socialcam และ Facebook นะจ๊ะ พี่น้ำก็จะมารีวิวเครื่องสำอางที่ตอนนี้ใช้อยู่ที่บ้าน เออ ที่ทำงานก็เอาที่บ้านก่อนแล้วกันเนาะ ไม่มีอะไรมากนะจ๊ะ ก็มีเอาเป็นตัวอายแชโดว์ก่อน ที่พี่น้ำไม่พกไปตัวนี้ ตัวนี้เป็นของ บี เอส ซี แพ็กเกจค่อนข้างสวยงาม สี ก็ใช้ เวลา ออกงานนะจ๊ะ แล้วก็ของตัวนี้ นี่ อาร์ตี้นะจ๊ะ ตัวนี้ใช้จะหมดละ สีมันสวยดี สี matte matte นะจ๊ะ ต่อไปก็ตัวนี้ ตัวนี้จะมี ปัดแก้มด้วย อายแชโดว์ แล้วก็มีตัวนี้ เป็นของที่ไม่ได้แพงนะ เออ พี่น้ำไม่ได้ใช้ของอะไรแพงหรอก ชอบก็ซื้อ นะจ๊ะ นี่ สีสดๆไงพี่น้ำชอบ ตัวนี้เป็น primer ตา เห็นปะ นี่สีอย่างนี้ ไม่แพงนะจ๊ะ หนูหนู ต่อไปเป็นแป้งนะคะ แป้ง แป้งที่ใช้ นี่ของเคที่ดอเบอร์ ยี่สิบเอ็ดนะจ๊ะ แล้วก็ แป้งของบิวซี่ ตัวนี้ไม่ค่อยใช้หรอก ตลับ มันจะมีตัวสีขาวเห็นไหม แบบเหมือนไฮไลท์หน้าแบบโดยตรงเลย work อยู่ แล้วก็ ต่อไปเป็นแป้งฝุ่น แป้งฝุ่นตัวนี้ ตัวนี้มันจะเป็นวิงวิง เออ แป้งวิงวิง พับวิงวิงนะจ๊ะ แล้วก็พี่น้ำก็จะใช้แป้งฝุ่นอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ นี่นะพรบีบี มันจะมีเป็นเนื้อสี ออกแนวสีน้ำตาลนะจ๊ะ อ้าว อายแชโดว์นี้ลืมอีกอันนึง นี่ ดี เอ ที โอ สีนี้สวยมากเลย ต่อไปเป็นที่ปัดแก้มใช้ตัวนี้อยู่ใช้นานละ หอมมากเลย ของซีวนานะคะ นี่ เป็นตลับแบบนี้ แล้วก็นี่ก็ของซีวนาเหมือนกัน ซีวนาของเขาถูกแล้วก็ใช้ดีนะ สีส้ม มีที่ปัด แล้วก็ที่ปัดแก้มสีอย่างนี้ เงาเงา นี่ก็อายแชโดว์เหมือนกัน นี่นี่ก็อายแชโดว์ อายแชโดว์เยอะเวอร์นะ นี่สี ดูสีสวยปะ แล้วก็มีที่เขียนคิ้ว กับไฮกับไลท์ดั้งประมาณนั้นแหละ ลิปสติกนะต่อไปลิปสติก นี่ค่ะของที่นี่ลิปสีชมพูโทนชมพูนะ ลิป tint gloss ในตัว เออ นี่ก็ของที่ร้านที่น้ำใช้มันแดงแบบ สดเวอร์ ไม่เอายังไม่อยากทา แล้วก็ลิปของซีวนา อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ที่ใช้ก็ยังไว้ที่ร้าน เพราะว่าน้ำไม่ค่อยพกหรอก แล้วก็นี่ นี่ก็เป็นของที่ร้านเบอร์นี้ มันออกส้มเนี่ยที่ทาอยู่ตอนเนี้ย เดี๋ยว เห็นไหม ปากส้มเลยนะจ๊ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นคอนซีลเลอร์ปาก ข้างหนึ่งเป็นกอส อันนี้ก็ของซิวนานะ แล้วก็นี่นี่ของที่ร้านเป็นเบอร์นี้ สีชมพูแบบนี้เลย ต่อไปเป็นของ บี เอส ซี นะ สีแดงใช้พู่กันแต้มเอานะ ใช้จนหมดแหละ นี่ก็ของ บี เอส ซี อันนี้เป็น บี เอส ซี ปนัดดา สีนูดแบบเนี้ย เออ สภาพไม่น่าจะใช้ได้แต่น้ำก็ใช้ได้นะจ๊ะ เพราะว่า นี่นี่เป็นก๊อซ อ๋อ ส้มเลยนะ ก็โอเคนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋า กระเป๋าพวกพวกเนี้ย พวกดินสอหรือว่าเขียนขอบตาอายแชโดว์ ดินสอเขียนคิ้วอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ แล้วก็แปรงเกลี่ยรองพื้น ประมาณนี้ ไม่ได้พกอะไรไปเยอะหรอกที่ร้าน นี่ก็คือเครื่องสำอางที่อยู่ที่บ้านนะจ๊ะ ที่น้ำก็มารีวิวให้ดูแล้วเนาะ เมื่อเช้าก็ไปส่งของมา วันนี้อัพคลิป จับคลิปที่ร้านให้ดู อืม คลิปนี้ก็ ไปดีกว่า เดี๋ยวต้องอาบน้ำแล้วก็ทำงานแล้ว นี่ผ้าม่านใหม่เห็นเปล่า แม่ทำให้ ไปซื้อมาแล้วก็ผ้าปูที่นอนเขายังไม่ได้ปูเลยผ้าปูที่นอนคิตตี้ เนี่ยผ้าปูที่นอนคิตตี้ เห็นปะ น่ารักอะยังไม่ปู เออ ยังไม่ได้ปู โอเคก็ไปดีกว่า บ๊ายบาย